พระพุทธเจ้าเรา เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระโพธิสัตว์นะ วันวิสาขบูชาเนี่ย วันที่ท่านตรัสรู้นะ ท่านก็ภาวนาเบื้องต้นท่านทำความสงบก่อน ด้วยอานาปานสติ เสร็จแล้วท่านเจริญวิปัสสนา ด้วยธัมมานุปัสสนา สติปัฏฐาน คือท่านดูสติ ท่านดูอะไรปฏิจจสมุปบาท อะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่เนี่ยท่านดูจากของจริงไม่ใช่การคิด พวกนักปริยัตินะบางทีเขาคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะไปนั่งคิดเอา นั่งคิดเอาไม่ใช่วิปัสสนา ท่านดูสภาวะจริงๆต้องเห็นสภาวะ พระพุทธเจ้าต้องไม่มีข้อยกเว้นไม่ใช่ท่านคิดเก่งแล้วบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพราะงั้นวิธีคิดเป็นวิธี ปฏิบัติที่เลิศที่สุดเลยเพราะคนที่บรรลุนั้นเลิศที่สุดเลย ก็ไม่ใช่นะ ท่านดูจากสภาวะจริงๆชาติคืออะไร นะชาติคือการได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างเวลาเราหลับลึกลงไปนะ ยังไม่มี อย่างจิตใจยังไม่ได้หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา นี่พอจิตใจมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานะมันมีทุกข์เกิดขึ้น ท่านก็เห็น ทุกข์นี้มันมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตเราเนี่ยไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา แล้วก็ดูต่อทำไมจิตไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจมาจากตัณหาอุปาทานอะไรนี่แหละนะ เชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งรากเหง้าของมันคืออวิชชาความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ พอท่านรู้แจ้งอริยสัจสี่ ท่านก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา นี่ท่านรู้ด้วยตัวเองนะ ก็เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ทีแรกก็ยังไม่ได้เป็น สัมมาสัมพุทธะยังไม่ได้สอนใครนะตรัสรู้แล้วอาจจะ ไม่สอนใครเลยก็ได้เพราะว่า ตรัสรู้ขึ้นมาทีแรกไม่คิดจะสอน ธรรมะนี่ยากเกินไปพูดไปก็เหนื่อยเปล่านะ เสร็จแล้วความกรุณาในใจของท่านก็ทำงาน นะเตือนขึ้นมาว่า ตัวท่านเองเมื่อก่อนก็มีกิเลสเหมือนกันทำไมดิ้นรนจนกระทั่งพ้นมาได้ คนอื่นที่บารมีแก่กล้านะกิเลสเบาบางก็น่าจะมีอยู่ ใจมีความกรุณาขึ้นมา ก็ถึงได้คิดจะสอนนะ เพราะฉะนั้นท่านบรรลุพระอรหันต์เนี่ยด้วยการเจริญธัมมานุปัสสนานะ